มากินข้าวกันละ มากินข้าวกันละ ตัวผู้มีกี่ตัว นับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวเมียมี 12 อันนั้นตาข่าย ตาข่าย ตาข่าย เวลามันเหยี่ยว ดักตาข่ายด้วย เหยี่ยวมันจะมากิน มากัน
ตา ตา
มาดู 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 มาดูตาข่ายนี่
ตา ตา ตา
กันเหยี่ยวมาโฉบกินไก่ เนี่ย โฉบกินไก่
ตาครับ
ถ่าย เนี่ย เหยี่ยว กันเหยี่ยวมาดัก เนี่ย
ตา ตา ตา
เนี่ย ดักเหยี่ยว ตาข่ายเนี่ย นี่ กันเหยี่ยวมากิน เดี๋ยว เดี๋ยว เอาใบไม้ออก ออกมาคือเกาะ ตัวอะไรบินไปโน่นน่ะ มีอีกหลังมาดูสิ นั่นน่ะ ดักไว้สามหลังอะ ไม่ให้มากิน อะไรอ่ะ โอ้ย ไม่โดนเหยี่ยว โดนแต่ใบไม้ ดัก